ใช่ค่ะ เอานี้สองอันนี้สอง
อันนี้สองค่ะ
กะเพราปากห้อย
อันนี้สอง
ห่อละ20 บาท
เรา
หนุ่ม ห่อให้มิดกว่านี้หน่อยได้ไหมเพราะบ้านอยู่ไกลพอดีมาไหว้พระเลยแบบแวะมา เออมัดให้ดีๆหน่อยแล้วกัน ปกตินี่เป็นตลาดนัดทุกวันไหมคะ หรือ
เป็นนี่ครับแฟร์ครับ
อ๋อ งานวันเด็กเลยแบบมีนั่นนะ อ๋อฮะ
เอากะเพราหมูครับ ไข่ดาวครับ กะเพราหมูสองห่อแล้วก็อันนี้ห่อ
ห่อละ25 บาทไข่ดาว5 บาท กะเพราปากห้อย25 บาท นี่ใช่ไหมของพี่